ไดจูจินหุ่นยนต์ประจำขบวนการจูเรนเจอร์
発動大獣神。
ไดจูจินหุ่นยนต์ประจำขบวนการจูเรนเจอร์หุ่นยนต์ที่เกิดจากการรวมร่างของสัตว์เทพพิทักษ์จำนวนห้าตนปรากฏตัวครั้งแรกในตอนที่หกโดยเนื้อเรื่องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ห้าในตอนที่เหล่าจูเรนเจอร์สู้กับปีศาจโดลาสฟิงค์แต่เนื่องจากทั้งห้าคนยังไม่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันยังไม่มีความสามัคคีซึ่งกันและกันจึงทำให้ระหว่างที่ต่อสู้กับปีศาจโดลาสฟิงค์พวกเขาแต่ละคนค่อยๆถูกสาปให้กลายเป็นต้นไม้จนเหลือเพียงแค่ไทแรนโนเรนเจอร์เหล่าสัตว์เทพผู้พิทักษ์จึงได้ส่งไทแรนโนเรนเจอร์ไปยังดินแดนที่ไม่รู้จักนั่นคือดินแดนที่แสดงให้เห็นถึงโลกที่โดนแม่มดบันโดล่ายึดครองจนสำเร็จและถูกทำลายอย่างสิ้นซาก
そんなまさか、ここは東京だったのか。
และระหว่างที่อยู่ในดินแดนแห่งนั้นไทแรนโนเรนเจอร์ได้พบกับซากของหุ่นยนต์เก่าและเหล่าสัตว์เทพพิทักษ์ก็ได้กล่าวกับไทแรนโนเรนเจอร์ว่านั่นคือไดจูจิน
守護神、これは一体。大獣神。
ร่างที่เกิดจากการรวมร่างของสัตว์เทพผู้พิทักษ์ทั้งห้าตนและได้บอกกล่าวกับไทแรนโนเรนเจอร์ว่าถ้าหากเหล่าจูเรนเจอร์ไม่สามัคคีกันภาพสุดท้ายของโลกมนุษย์ก็จะเป็นอย่างที่ไทแรนโนเรนเจอร์เห็นณปัจจุบันก่อนที่จะส่งไทแรนโนเรนเจอร์กลับมายังโลกปกติในจุดที่เหล่าจูเรนเจอร์ที่เหลือถูกสาปให้กลายเป็นต้นไม้และได้รับความช่วยเหลือจากผู้เฒ่าบาซ่าว่าต้องตามหาไดโนคริสตัลเพื่อให้สามารถรวมร่างสัตว์เทพผู้พิทักษ์ทั้งห้าได้
いつつのダイノクリスタルにあると聞く。
จนในท้ายที่สุดไทแรนโนเรนเจอร์ก็สามารถหาไดโนคริสตัลจนพบและได้ใช้พลังของไดโนคริสตัลทำให้เหล่าจูเรนเจอร์ทั้งสี่คนที่ถูกสาปเป็นต้นไม้กลับกลายคืนสู่ร่างปกติและทำให้รวมร่างสัตว์เทพผู้พิทักษ์ได้ในที่สุดโดยสัตว์เทพผู้พิทักษ์ทั้งห้าประกอบไปด้วยสัตว์เทพผู้พิทักษ์ไทแรนโนซอรัส
現れよ、守護獣ティラノザウルス。
สัตว์เทพผู้พิทักษ์ประจำเผ่ายามาโตะในรูปแบบของไทแรนโนซอรัสสีแดงโดยกำเนิดเกิดจากภูเขาไฟมีท่าไม้ตายชื่อว่าไทแรนโนโซนิกพลังคลื่นที่ออกจากปากของไทแรนโนซอรัส
ティラノソニック。
สัตว์เทพผู้พิทักษ์จูแมมมอส
現れよ、守護獣十万ボス。
สัตว์เทพผู้พิทักษ์ประจำเผ่าชามา รูปแบบช้างแมมมอสสีดำ โดยกำเนิดเกิดจากทุ่งน้ำแข็งในทวีปอาร์กติก มีท่าไม้ตายที่ชื่อว่ามอสบลิซาร์ด ท่าพ่นหิมะออกจากงวงของจูแมมมอส สัตว์เทพผู้พิทักษ์ไทรเซราทอป
現れよ守護神トリケラトプス。
สัตว์เทพผู้พิทักษ์ประจำเผ่าเอตอฟ รูปแบบไทรเซราทอปสีน้ำเงิน โดยกำเนิดเกิดจากทะเลทราย มีท่าไม้ตายชื่อว่าไทรเซราแคนนอน ท่ายิงปืนใหญ่จากหางของไทรเซราทอป
カノン。
สัตว์เทพผู้พิทักษ์เซเบอร์ไทเกอร์
守護獣ダブルタイガー。
สัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่าดาม รูปแบบเสือเขี้ยวดาบสีเหลือง โดยกำเนิดเกิดจากป่าไม้ มีท่าไม้ตายชื่อว่าเซเบอร์กัน ท่ายิงปืนลำแสงจากหางของเซเบอร์ไทเกอร์
合心。
และสัตว์เทพผู้พิทักษ์เทอราโนดอน สัตว์เทพพิทักษ์ประจำเผ่าลิเทีย รูปแบบเทอราโนดอนสีขาวแดง โดยกำเนิดเกิดจากปากปล่องภูเขาไฟ มีท่าไม้ตายชื่อเทอร่าบีม ท่ายิงลำแสงจากปีกทั้งสองข้างของเทอราโนดอน และเมื่อสัตว์เทพพิทักษ์ทั้งห้ารวมร่าง ก็จะสามารถกลายร่างเป็นไดโนแทงเกอร์รถถังขนาดใหญ่ โดยมีอาวุธให้ใช้สองอย่างก็คือแทงแคนนอน ปืนใหญ่แบบสองลำกล้อง และแทงสตอร์ม ลำแสงเลเซอร์จากดวงตาของสัตว์เทพผู้พิทักษ์ และเมื่อไดโนแทงเกอร์ยืนขึ้น ก็จะกลายร่างเป็นเทพยักษ์ไดจูจิน โดยไดจูจินมีอาวุธให้ใช้หลากหลาย แต่ที่ใช้บ่อยก็คงจะเป็นดาบไดโนเสาร์ก็อดฮอน ว่าแล้วเราไปชมการเผด็จศึกศัตรูด้วยดาบไดโนเสาร์ก็อดฮอนของไดจูจินกันสักนิด
大伝説大光切り。大伝説大光切り。